เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็ตอนนี้กับรายการ Rewzaa TV กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.13.1 นะครับ คราวนี้เรามาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ โปรโมทเซิร์ฟนี้กันเซิร์ฟของผมเองแหละ <laughs> ผมสร้างมานี่โอ้โหก็มีคนมาเล่นเยอะอยู่นะครับ เป็นคนจากกลุ่ม Minecraft ของผมเอง เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เขาถามว่าถ่ายยัง จะตอบว่า ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ นี่ครับ นี่ ครับ นี่คือรองเจ้าของเซิร์ฟก็สิทธิ์เนี่ยแหละ ก็นี่ครับ นี่เจ้าของเซิร์ฟก็เป็นผมอยู่แล้วนี่ นี่คือน้องเจ้าของเซิร์ฟครับแม็กกี้ทีวีกับ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ channel ของน้องผมไว้ให้นะครับ ไปติดตามกันด้วยล่ะ ส่วน owner นี่ก็ เอิร์ธ เย้ย หมดนั่นน่ะสิทธิ์ครับสิทธิ์อยู่ ไป ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับยศนะครับ แต่ปิดอยู่คือ ผมยังไม่รู้วิธีการไอเนี้ยแบบ ทำใส่ยศลงไปในเซิร์ฟยังไงก็ ใครรู้ก็บอกกันได้อ้าว แล้วใครเล่นแล้วตลกอะไรเนี่ย ช่างมัน เรามาดู info เลยครับ สร้างกันเมื่อวานเองสดๆร้อนๆแต่เอามาอัดวันนี้ 1ห้ามเกลียน 2ห้ามทุบ บ้านคนอื่นแบน ทำตามคำสั่งแอดมิน ห้ามโป อย่าเกรียนใน PVP ห้ามขอ OP ถ้าไม่จำเป็น ซับ Rewzaa TV ด้วยนะครับ แบน เราไปดูกัน ส่วนนี้คือส่วนวาร์ปนะครับ ดูส่วนวาร์ปกันดีกว่า นี่คือส่วนที่อยากตาย ถ้าใครอยากจะตายก็ลองกดไปดูนะ ผมจะไม่กด <laughs> อันตรายต่อคลิป อันนี้คือ ขึ้น อ่านชัดหรือยังครับท่านผู้ชม นี่ฟิลครับฟิลเกมเมอร์ครับ เป็นคนที่ผมเคยโปรโมทให้ ฟิลถามอะไรอยู่ป่าวเนี่ย อ๋อเนี่ยเขาก็บอกให้ครับเป็นเพื่อน อันนี้ก็ส่วนเป็น home phone นะกดไปดู นะครับ ก็เดินลงข้างล่างก็ได้ถ้าไม่อยากจะเจ็บตัว กับ spawn ได้ อันนั้นเป็นส่วนหาของนะครับ นี่ถ้าอยากจะเข้าส่วนหาของนี่ มานี้ นี่มาตัดไม้ PVP นี่ มันตีกันได้นะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกเลยนะครับ ส่วน YouTube นี่กดเข้าไปดูเลย YouTube เป็นแดงอย่างนี้ครับ นี่ sub นะครับ กด sub สิทธิ์ด้วยนะครับ กด sub นี่ channel YouTube นะครับ กด sub ผมด้วย แล้วกด sub Maggie TV ด้วยนะครับ เฮ้ยหมุนหมุนหมุนติ้วแล้วเนี่ย ดูหมดแล้วมั้ง กระโดด นี่ มันจะทำป้ายสปาวซ้ำทำไมเนี่ย ออกไปเกะกะขวางตานี่ ออก เฮ้อ
ง่ายใช่ป่ะ
นี่ครับไปถึงนี่ ยันข้างบนนี้ครับ นี่ ชนะบอกแอดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาติดป้ายนะครับ ก็เดี๋ยวมีส่วนอื่นอีก อันนี้เป็นส่วนชมวิวนะครับ แต่ยังไม่ทันจะ ติด คือ เพิ่งเปิดก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์นิดนึง แล้วนะ เนี่ยครับก็ เป็นรายละเอียดจากเซิร์ฟนะน้องผมนะครับ ที่เป็นชุดฮีโร่บาย
ให้โอพีกี่คนเนี่ยเร็ว อย่าบอกนะทุกคน
ไม่กี่คน
ให้ใครบ้างไอตัวบีป่ะ
เอาละฮะก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปต่อไป ด้วยครับ และลาขอบคุณนะครับ เย้ โอ้ยแหลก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 